ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณมาดูใกล้ๆกับ Springfield Armory XD M รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นการอัปเดตแพลตฟอร์มที่ขึ้นชื่อมายาวนานเรื่องความทนทาน การออกแบบที่เข้ามือและประสิทธิภาพการใช้งานในสคริปต์รีวิวนี้เราจะพูดถึงส่วนภายนอกการจับถนัดมือการทำงานประสิทธิภาพจุดเด่นเฉพาะตัวราคาและสรุปภาพรวมทั้งหมดแต่เล่าอย่างต่อเนื่องในสไตล์เดียวเพื่อให้เนื้อหาลื่นไหลและน่าติดตาม XD M ปี 2025 สร้างความประทับใจแรกด้วยดีไซน์ภายนอกที่ทั้งคุ้นตาและทันสมัยขึ้น ด้วยโครงโพลิเมอร์แข็งแกร่งและเส้นสายลายเฉพาะตัวแบบรุ่นก่อนก่อนพร้อมเพิ่มการตัดร่องสไลด์ให้เรียบและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น การทำพื้นผิวใหม่ให้จับมั่นคงขึ้น และภาพรวมที่ดูทันสมัยกว่าเดิม ร่องสไลด์ลึกขึ้นและเฉียงมากขึ้นทำให้จับสไลด์เพื่อเช็คกระสุนหรือดึงสไลด์ในสถานการณ์กดดันได้มั่นใจยิ่งขึ้น ส่วนเนื้อพื้นผิวของงกริปที่ปรับปรุงใหม่ก็ให้การจับถือที่มั่นใจแต่ไม่ระคายมือ เป็นจุดสมดุลระหว่างความแน่นหนาและความสบายเมื่อต้องใช้งานทั้งวัน ทุกอย่างเกี่ยวกับดีไซน์ภายนอกของปืนกระบอกนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการปรับให้ทันสมัยขึ้นด้วยเส้นสายที่เนียนขึ้นและขนาดที่กระทัดรัดลงเล็กน้อยทำให้ดูสวยเฉียบแต่ยังคงความแข็งแรงตามสไตล์ Springfield ไว้อย่างครบถ้วน ด้านการจับถนัดมือและประสิทธิภาพโดยรวม XD M ปี 2025 ยังคงชื่อเสียงของรุ่นไว้ได้ครบ ทั้งการทำงานที่ลื่นไหลการคัดปลอกที่เสถียรและไกปืนที่ได้รับการปรับปรุงให้ลื่นขึ้น ชัดเจนขึ้น reset สั้นลงและมีระยะคลิกสัมผัสที่ดีทำให้ยิงตามได้เร็วขึ้น Springfield ยังปรับระบบลดแรง recoil ใหม่ด้วยชุดสปริงคู่แบบพัฒนา ช่วยลดการเชิดของปากกระบอกปืนทำให้แม้แต่ผู้ยิงมือใหม่ก็ยังคุมกลุ่มกระสุนได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อใช้งานจริงในสนามยิงปืนให้ความรู้สึกมั่นใจเสมือนถูกออกแบบมาทั้งสำหรับการป้องกันตัวและการยิงเพื่อความสนุก ด้วยภาพเล็งที่นิ่งจากสไลด์แบบรองรับใส่ออปติกจากโรงงาน และศูนย์เล็งเหล็กปรับปรุงใหม่ที่มีจุดหน้าแบบมองเห็นชัดเจน และช่องหลังที่กว้างขึ้นเพื่อเล็งเป้าได้เร็วขึ้น ความแม่นยำถือว่าน่าประทับใจกลุ่มกระสุนเกาะดีในระยะป้องกันตัวทั่วไป และยังคงทำได้ดีแม้จะยิงไกลขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปืนพกที่ปรับตัวได้ทั้งการฝึก การแข่งขันหรือการพกประจำวัน สำหรับจุดเด่นเฉพาะตัว XD M รุ่นปี 2025 พยายามโดดเด่นกว่าเดิมด้วยการให้ความคุ้มค่าและความยืดหยุ่นมากขึ้น เช่นสไลด์รองรับออปติกที่ใส่มาเป็นมาตรฐาน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอัปเกรดเพิ่ม ระบบจับถนัดมือยังคงเป็นเหตุผลสำคัญที่หลายคนเลือก XD M ด้วยแผ่นหลังปรับขนาดได้ให้ผู้ใช้เลือกให้เหมาะกับมือและสไตล์การยิง นอกจากนี้ปืนยังมีปุ่มควบคุมทั้งสองด้าน ให้ผู้ยิงถนัดซ้ายใช้งานได้อย่างมั่นใจ ระบบไกปืนที่ดีขึ้นการควบคุมแรง recoil ที่เสถียรขึ้น และการเคลือบผิวสไลด์ที่ทนทานขึ้น ทำให้รุ่นนี้เป็นปืนที่พร้อมใช้งานในระยะยาว ไม่ว่าจะยิงหนักในสนามหรือพกติดตัวทุกวัน Springfield ยังใส่ใจระบบความปลอดภัยภายใน โดยคงไว้ทั้ง grip safety ที่ไกและระบบป้องกันการลั่นเมื่อหล่นทำให้ใช้งานได้ปลอดภัยขึ้นโดยไม่ลดความสะดวก ด้านราคา XD M ปี 2025 วางตัวอยู่ในกลุ่มกลางของตลาดปืนพกสมัยใหม่ ให้ฟีเจอร์ที่คุ้มค่าโดยไม่ไปไกลจนเกินเอื้อม สิ่งที่คุณได้รับเช่นระบบรองรับออปติกตั้งแต่โรงงาน การจับถนัดมือที่ดีขึ้นความเสถียรในการทำงานและคุณภาพงานของ Springfield ทำให้เป็นปืนที่เหมาะทั้งสำหรับผู้ใช้ที่มีประสบการณ์และผู้ซื้อใหม่ที่ต้องการปืนเชื่อถือได้และคุ้มค่า ราคาอาจต่างกันบ้างตามรุ่นย่อยหรือพื้นที่ แต่โดยรวมแล้ว XD M 2025 ถูกออกแบบมาให้เข้าถึงง่ายยกว่าที่เคย ท้ายที่สุด XD M Springfield Armory 2025 คือการพัฒนาที่ดีขึ้นบนพื้นฐานที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ผสานทั้งการจับถนัดมือที่ดีขึ้น ประสิทธิภาพเหนือกว่าเดิมและฟีเจอร์สมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกันในปืนพกที่พร้อมตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคปัจจุบัน ดีไซน์ภายนอกที่อัปเดตไกปืนตอบสนองไวขึ้นระบบ recoil ที่ smooth กว่าเดิมและสไลด์รองรับออปติกล้วนทำให้ปืนรุ่นนี้ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งพกประจำวันป้องกันบ้านหรือซ้อมยิงในวันหยุดมาพร้อมราคาที่แข่งขันได้และจุดเด่นเฉพาะตัวที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆทำให้ XD M 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาปืนพกที่เชื่อถือได้และทำงานได้ยอดเยี่ยม หากคุณกำลังมองหาปืนที่สมดุลระหว่างความทันสมัยและความทนทานที่พิสูจน์แล้ว XD M ปี 2025 คือรุ่นที่ควรลองมองให้ใกล้ขึ้นอย่างแน่นอน